เอาบักคือบักไว้หวัดดีแน่นั่นหวัดดีหน่อย
สวัสดีครับ
เออเอากำลังสุดยอด มามาผู้กำกับ
แปดร้อยปี
นี่พ่อใหญ่แพทย์เด้อนี่เด้อพ่อใหญ่แพทย์หวัดดีพ่อใหญ่แพทย์หวัดดีคลิปให้ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพี่น้องมันบาดคำเบิ่งอยู่ตอนนี้ครับหลายครับ
ผู้ใดที่ถอนไป
ติดตามครับพี่น้องเด้อ เอาทุกคลิปอยู่น้ำกัน
อยู่ไม่ได้ครับ
สาวปากแดง
เพราะว่า
สาวปากแดง
มาแล้วคน ละยามเราไปอีกยังไงเพราะว่ารถที่เดียวผมมามาหลายครั้งอยู่
มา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 
เรื่องเริ่มคัดเก็บรอคัดไทยท่าน เออไอ้ก็มีกันน้องนะครับ สุดยอดคือโลกคัดเก็บรอนะครับ
พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่วันนี้คลิปหน่อยพ่อผู้ใหญ่วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับโอเคครับอ้าวไลฟ์สดด้วยนะครับ
อ่าผู้ใหญ่บ้านแจนแลนนะครับ พาพี่น้องมาแห่
ครับ
วันปีใหม่ไทยนะครับ บอกเราในเรื่องนะคุณค่าเรื่องคุณก็ตับขวานไปตำเขาได้
เอาบรรยากาศบรรยากาศว่าไป
รถหลายพี่น้องลงรถใส่กัน ครับครับลงใส่กัน อัน อันผู้ใหญ่ยามบอกไปอีกจังไรเลยเด้อเนี่ยผู้ใหญ่ไหวบ่ยามไปอีกแน่รถที่พวกวิทย์กัน
อย่าไปอย่าไป
ครับพวกเราใช้กันครับปีใหม่ไทยวัดสงกรานต์ไทยเฮานะครับ ที่ลูกเรียนหลายส่งไปทั้งกรุงเทพมหานครจ้ะ
โอ้ผู้นั้นมีความสุขกว่าหมู่ผู้ใดล่ะ
เมาแล้วก็ต้องถอนถอนแล้วก็ต้องเมาว่ามันคือครับ
ผู้ใดได้สาวน้อยน่ะแม่มีความสุขแท้
เบิ่งเจ้าของจักเทียบ่ในคลิปน่ะ
เอา เออเบิ่งอยู่ อยากให้รางวัลเด้ ของรางวัลอยู่ไส
แนวเมาล่ะ
อ้าวครับพี่น้องเมืองเด้อครับพ่อใหญ่แพทย์ครับไล่สดพร้อม
โอ้ ย อันนี้ผู้นี้มีความสุขแข้งเอาเอาเอาฉันบ่แม่นธรรมดาจกนมบ่
โอ้ เอามา
ให้ไปหัวซะ
ไล่สด ที่ไหวนะ
บ่เคยได้เบิ่งคลิปจักเที่ยเจ้าของเบิ่งบ่เป็น
เบิ่งเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเด้อตัดอยู่ในตลกในหนังบักตื้อนั่นเจ้าก็เต็มเลยนะอยู่หันมือนั่น
เออ บักลาทายตะป้าไว้นั่นล่ะอุ้ย
เออ เออโอเคครับโอเคมาเลยเอาพี่น้อง
ถ้าจากวัด
มาเลยมาเลยครับ
บ้านพี่แม่
เอาบักจืกบักใบพ่อใหญ่แพทย์ บ้านวานค่ำเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องบ้านวานค่ำเด้อ นี่พ่อใหญ่แพทย์เด้อนี่
หายุ่งนัก
เออนี่กอดเท้า มาบักจืกบักใบมา เอาพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ
ลงรถนะครับลงรถนั่งพี่น้อง
มา
รถกำลังมาหลาย
เออ
เบิ่งช่องเจ็ดสีบ่มาลื่นล้มคนเปียกรอ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้าบ่อยู่ผู้พิมพ์ที่สามพุ่นละ
เอาว่าไป ยอด เออพี่น้องเฮา